โหรองเท้าให้ยายเหรอลูก ยายอยู่ไหนละยายแว่นเอารองเท้ามาให้ละยาย เอ้ยเอามาอ่างไม่ดีกันไหนหนึ่งเอ้ยไม่ดีเคสเป็นมาเลยไม่ดีเลยเอ้ยไม่ดีเคสเป็นบ้าไอ้มาไก่นะนู่นเอาไปให้ยายลูก ไปให้ยายเร็วยายจะออกมาแล้ว ให้ยายรองเท้ามาเลยยาย ยายที่ใช่เราบ่ยายโอ้ยยายยัง ไม่ได้ใส่หรอกลูก โอ้ยเก่งขนาดเลย ไปออกมาคราวนี้
ไปออกมา
เสร็จหน้าที่แล้วก็ออกมาเร็วๆค่ะ เอาให้ป๊าป๊าด้วยหน่อย แว่นเอามาให้ป๊าป๊าด้วยหน่อย
แค่น้ำหอม
โอ้โห เอามาให้ป๊าป๊าก็เป็นไหนล่ะเอ้ยเอามาอ่างไม่ดีหน่อยหนึ่งเอ้ยไปอ่างพี่ตังกันนะเอ้ยไปอ่างแม่เอาให้แม่เอามารองเท้าป๊าป๊าทำไมไปให้แม่ล่ะลูกโอ้ยหน่วย entertain นะเนี่ยขอบคุณครับโอ้ยเก่ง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 จังเลยอ้วนนี่ อ้วนพี่เก่งแต่ว่าอ้วนนะ ฮะ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งอะป๊าป๊า แว่นระยานฟ้าห้องโอ้ยมันห้องหึมห่ำหึมห่ำเลยเมื่อคืนนี่เว้ยไม่ไหวเลยเว้ย ไปไหน
มันตกใจมันสะดุ้ง
<laughs> มันสะดุ้งเลยวะ <laughs> มันกลัวฟ้าร้องอะดิ
มองน้ำ
<laughs> ฟ้าห้องแห้งไรตกใจสะดุ้งปั๊บเลยว่าอ้วนโอ้ยอ้วนที่สะดุ้งเลยวะจะไปใส่ก่อนเดี๋ยวนี้บอกอ้วนไปใส่ว่าอ้วนนะ มาริโอไปไหนอะลูก มาริโอ โอ้ยต้องเอาให้ยายอยู่กับลูก ไม่ต้องให้ยายแล้วลูกยายยังไม่ใส่ลูกยายใส่เสื้อผ้าก่อน นะ เดี๋ยวยายก็ออกมา หนูจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม ฝนกำลังจะมาอีกแล้วทุกคน ดูบรรยากาศนะครับผมโอ้ยบางแน่พี่น้องเอ้ยเขาจะไปเฮ็ดงานตั้งแต่บาทนี้ฟ้าครึ้มมืดมัว ฟ้าครึ้มมืดมัวฝนกำลังสิมาอีกแล้วคุณนะ โอ้ยตกแล้วไปทำงานลำบากอีกแล้ว ไม่ค่อยอยากเอารถยนต์ไปนะทุกคนเพราะว่ามันรถมันติด อ้าวพี่แว่นไปไหนอะลูก แว่นเปิดชิงกระช่องเหรอลูกออกไปสิ ตอนนี้มันยังตกไม่แรงไปดิ ลงเม็ดอีกแล้ว รองน้ำฝน กินน้ำเหรอลูกหนูกินข้าวกินน้ำยัง โอ้ยกินน้ำฝนหน่อยมาเนี่ย กินกินกิน โอ้ เอาไม่ดิกทำไม นอนคอหักอย่างนั้นล่ะลูกฮะ นอนคอหักเป็นปลาทูเลยแว่นยายเสร็จแล้วลูกมารองเท้าให้ยายอีกไหม <laughs> <laughs> มาริโอมาริโอทำอะไรล่ะครับโอ้ โอ้ก็นอนดูพี่แว่นเฉยๆเหรอโอ้แสดงว่าเมื่อกี้พี่แว่นไม่เห็นไอโอนี่หว่า เออเนาะ มันอันกินขาเจ้าของอยู่นี่แหละ คุณนายยังไม่ตื่นนะครับทุกคน คุณนายกินข้าวเสร็จคุณนายก็นอนปั๊บแป๊บเลยนะครับผม <laughs> คุณนาย คุณนายก็นอนไว้แต่คุณนาย เอ้ยจะเป็นละคัก เข้ากรงแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ